สวัสดีครับผมอยู่กับผม Nice ComFord นะฮะ นี่อยู่ในเกม Ragnarok นะฮะ Ragnarok ของ IRO อันนี้เป็นเซิร์ฟของ IRO นะฮะ เป็นเซิร์ฟของต่างประเทศ ก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้ของ Gravity เขาจะเปิดเซิร์ฟใช่ไหม เดี๋ยวผมจะบอก แหล่งฟาร์มของผมผมเป็นMaster Smith อะเวล90ละ ก็แหล่งฟาร์มพ่อค้านะฮะ ก็เตรียม ของ Gravity Gravity ก็แหล่งฟาร์มเดียวกันครับผม เดี๋ยวผมไปที่แรกครับผม ที่แรกเป็นพายอนนะฮะ ก็จะหน่วงๆหน่อยนะฮะ ที่แรกฮะให้ไปพายอนนะฮะ คือเราจะไป ตีเห็ดกันไอตัวเห็ดไอตัวสปอร์ ก็คือเราออกมาจากเรือใช่ไหมคือของ Gravity เราจะออกมาจากเรือเหมือนกันเลยครับผม เนี่ยออกมาจากเรือ แล้วก็ทำภารกิจ ต่างๆใช่ไหม จน ได้สัก job 10 job 10เราก็ไปเปลี่ยนพ่อค้า อันนี้ ในการเล่นพ่อค้านะฮะ คือเปลี่ยน job พ่อค้าเสร็จปุ๊บ สมมติเราเปลี่ยนพ่อค้าเสร็จแล้ว เราก็จะไปฟาร์มกันครับผม ก็จะไปฟาร์มที่แรกก็คือสปอร์ตัวสปอร์ ปกติของ Gravity จะวาร์ปตรงนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ แต่ของ IO จะเป็นวาร์ปไปที่ pond นะฮะ คือ เราจะไปไหนเราต้องผ่าน pond นะฮะ งงไหม ก็คือเราจะไปพายอน ไปพายอนกันนะครับผม ออกขวานะฮะ โอเค แบบนี้ก็จะมีเห็ดนะฮะเนี่ยตัวสปอร์เนี่ย นี่สปอร์ก็จะ drop สตรอเบอรี่นะฮะ ก็เซิร์ฟนี้เขาก็รับก็ราคาก็ ใช้ได้นะฮะ 5K 4K 5K โอเค ก็คือเราจะอยู่ สปอร์จนเวล26นะฮะ พอเวล26ใช่ไหม มันจะมี quest อีเดนอยู่นะ ที่ให้ไป บน pond บนพายอนใช่ไหม ที่ว่าจะมีเนี่ยหน้า dungeon พายอน พอเราเวล26เสร็จปุ๊บทำ quest อีเดนเสร็จ เราจะไปต่อที่ skeleton ก็ได้นะฮะ หรือว่าจะมานี่ก็ได้ มาตีบิ๊กฟุต ตีบิ๊กฟุตก็ลงมาจาก map เห็ดนะฮะ warp ล่าง นี่ฮะแบบนี้ก็จะมีบิ๊กฟุตอยู่เยอะเลยนะฮะ นี่ฮะ บิ๊กฟุตตัวนี้ก็จะ drop โอลิเล็กแล้วก็น้ำผึ้งนะฮะ น้ำผึ้งก็ได้ใช้กีวอลได้ก็ พอใช้ได้เลยฮะราคา ก็อยู่นี่จนเวลถึง35นะฮะ พอ35เสร็จเราจะไปที่นี่กันครับ ไปออก นะครับผม เรา warp จากคาฟ้าตรงนี้ใช่ไหมไป Orc Dungeon ได้เลยนะฮะจากกิฟเฟนไป Orc Dungeon ได้จาก พอนเทล่าก็ไป Orc Dungeon ได้นะฮะพอเราถึง Orc Dungeon นะครับผม แบบนี้ก็จะมี มันมี3 Orc นะฮะก็มี Orc Warrior Orc Baby แล้วก็ Orc Lady นะฮะ เราจะอยู่ที่นี่จน เปลี่ยน job ได้เลยนะก็คือ job 50ใช่ไหม ก็คือเราเป็นพ่อค้า แล้วก็เปลี่ยนที่ job 50เลยก็ได้นะครับเราอยู่ Orc จนถึงเวล50หรือเปลี่ยน job ได้แล้วใช่ไหม คือถ้าเราเปลี่ยน job 50ใช่ไหมเวลเราก็น่าจะมากกว่า50แล้วแหละ ก็อาจจะสัก55ไม่ก็เกือบ60ใช่ไหม เราก็ไปที่นี่ครับ ไปOrc Dungeon นี่แหละแต่เป็นชั้น2ไปตี ตัว เซนอกกับ Orc Skeleton นะฮะ เดี๋ยวพาไป ทางนี้นะฮะ โอ้ขยะเยอะ ไปทางนี้ไปทางนี้โอ๊ย เข้าทางนี้นะฮะ เพิ่มแล้วก็เข้า warp บนเลยใช่ warp บนปั๊มลูกเข้าไปเลย ตรงนี้ก็จะมี Orc Skeleton นะฮะ แล้วก็ตัวเนี่ย เซนอกไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า อ่านผิดก็ขออภัยนะ ลากฟาร์มได้เลยฮะ พอถึงเวลสัก60กว่าๆก็ได้ ให้ไปที่Stalactic Golem นะฮะเพราะว่า ขยะราคาดีมากนะฮะ โอเคถ้าจะไป Stalactic Golem ต้องไปที่เมืองคอมโมโดนะฮะ คือเราต้องไป warp เราต้องไปที่ มอลล็อกก่อนแล้วก็ไปที่ คอมโมโดนะฮะคือคาฟ้าของ Gravity นะฮะที่ว่ากำลังจะเปิดเนี่ย มันมีให้ไป คอมโมโดนะฮะแต่ว่า ของ IO ตัวเนี้ยที่ผมเล่นอยู่มันไม่มีไง ซึ่งเราสามารถ warp คาฟ้าตรงมอลล็อกเนี่ย พอถึงคอมโมโดนะฮะ ถึงคอมโมโดแล้วเราก็มา save ที่แนะนำต่อไปก็คือนะฮะ Stalactic Golem ใช่ไหม มันอยู่ข้างบนนะฮะ มันอยู่ข้างบน บนคอมโมโดนะฮะ Stalactic Golem จะอันนี้นะฮะคือ drop อีลูใหญ่ใช่ไหมแล้วก็อีลูเล็กแล้วก็ ลมหรือดินวะดินเลย ดินใหญ่แล้วก็ พวก Star ช้ำ แล้วก็ขยะ ราคาดีๆนะฮะ ขยะก็ดีนะฮะ แบบนี้ขึ้นไปนะฮะ โอเค นี่นะ Stalactic Golem หน้าตาเป็นอย่างนี้ คืออยู่ในนี้จนเวล 80 ได้นะฮะ หาตังค์กันยาวๆครับ หาตังค์จาก อีลูใหญ่นะฮะ แล้วก็ขยะนะฮะ พอเราเวล 80 ใช่ไหมฮะ เราจะไปที่ แมปมังกรนะฮะ มังกรฟ้า มังกรเขียว มันจะอยู่ ออกซ้าย2แมปนะฮะ โอเค ไปครับผม ออกซ้ายครับ แล้วก็ออกซ้ายนะครับผม ออกซ้ายครับ ออกซ้าย แมปนี้นะฮะ จะเป็นแมปมังกรฟ้านะฮะ ซึ่ง มังกรฟ้านี่เราฟาร์มไปสัก 80 85 ก็ได้นะฮะ คือถ้าใครอยู่ก็อยู่ได้ ไอ้มังกรฟ้านี่จะ drop อีลูใหญ่เหมือนกันนะฮะ ก็ราคาก็แพง แต่ถ้าเนี่ยนะฮะ drop อีลูใหญ่ ไม่มีใครเก็บอ่ะ ขอนะ เก็บ <laughs> โอเคครับผม ก็ถ้าเบื่อมังกรฟ้านะฮะ เราก็ไปมังกรเขียวครับผม มังกรฟ้านี่ ถ้าผมจะไม่ผิดมันแพ้ดินเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจ แต่ถ้ามังกรเขียวใช่ไหม มังกรเขียวจะแพ้ไฟนะฮะ เนี่ยไอตัวนี้จะแพ้ไฟ งั้นผมใส่ขวานไฟอยู่ เนี่ย ผมใส่ขวานไฟอยู่ไง บวก5คิมสันธาตุไฟ คือเนี่ย แบบมังกรสองมังกรสองตัวเนี้ยเราจะอยู่ได้อยู่ยัน90นะฮะ พอเรา90ใช่ไหม แบบนี้ก็จะมีงูเขาเรียกงูอะไรนะ งูดำเหรอ ไม่รู้อะแต่ว่ารู้แค่ว่าการ์ดมันแพงนะฮะ ว่ามันตีเบิ้ลไง แล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ต่อจากไอเวลเนี่ย คือสมมติเราเวล90อะผมก็90ละอะ สิ่งที่ผมต้องไปฟาร์มต่อไปก็คือ ที่กิฟเฟนนะฮะมันเป็นดันเขาเรียกว่าอะไรนะ การ์ดเฮมการ์ดเฮมไม่ใช่กิฟเฟน เป็นการ์ดเฮมนะฮะ อยู่ไหนวะทางเข้าเนี่ย เราจะไปตีตัว นี่ เราจะไปตีตัว Evil Do It กับไอตัวผีนะฮะ ก็นี่นะฮะ คือมันอยู่จุดตรงล่างตรงพิกัดที่ประมาณ200 200 130 ประมาณนี้ โอเคพิกัดอันนี้ครับผม คือเราเข้าวาร์ปได้เลยนะฮะ เข้าวาร์ปไปปุ๊บใช่ไหม สองตัวนี้จะเป็นขนาดใหญ่นะฮะ การ์ด Devil Druid จะมีราคาแพงนะฮะ ใช่ อยู่นี่จนถึงเวล 95 ได้นะฮะ แต่ถ้าเบื่อเบื่อใช่ไหม เบื่อเบื่อไอ้สองตัวนี้ละเนี่ย Evil Druid กับ ตัว เวิร์ด ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรไม่รู้ไอ้ตัวผีอ่ะ มันเป็นผีใช่ไหม ถ้าเราเบื่อมันใช่ไหม แล้วก็ไปนี่ฮะ เดินลงมาล่างขวา ล่างขวาเราจะไปตี Dark Priest นะฮะเบื่อแล้วก็มาตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะฮะที่เขากำลังตีอยู่เนี่ย มันคือ Dark Priest นะฮะ คือตัวเนี้ยโหดนะฮะ เป็นมอนที่โหด แล้วก็ ไม่มีของ drop อะไร ไม่ค่อยมีของ drop นะฮะ เนี่ยต้องปั๊มสู้นะฮะ นี่ ตาบอดได้นะฮะ หนีครับผมสู้ไม่ไหว ตาบอดอยู่สู้ใครไม่ได้ โอ้สามตัว นี่ฮะ Dark Priest จะ drop แค่กะโหลกนะฮะกะโหลกนี่ก็ราคา พอใช้ได้นะฮะแต่ว่ามันน้อยไง โอกาส drop มันน้อย แล้วเนี่ยกว่ามันจะตายแล้วแบบ skill มันแรงไง คือถ้าโดนก็เจ็บอ่ะ ก็อาจจะเปลืองปั๊มนะฮะ ก็ ไปอยู่ชั้นแรกก็ได้ไปตีไอตัวที่ผมบอก Evil Druid กับเวิร์ด นั่นแหละ ตัวนั้นมันจะแบบของดีกว่าไง การ์ด Evil Druid หลวนก็ รวยอย่างเงี้ย พอเราอยู่ถึง 95 ใช่ไหมฮะ 95 เราจะไปฟาร์มที่นี่กัน ไปฟาร์ม ตัวแมกมา มันเป็นเหมือนโปลิงอ่ะ มันเป็นโปลิงนี่แหละแต่เป็นตัวแมกมาเดี๋ยวผมบอกวิธีการไปนะฮะ ขั้นแรกเราต้องไปที่เมืองท่าเรือนะฮะ อิสลุด ไปเมืองอิสลุดมันอ่านไงวะอิสลุดเมืองนักดาบอะ ไอเมืองเนี้ย เมืองที่เราไปอยู่ตอนแรกอะ ให้มันลงมาล่างนะฮะ โอเค ลงมาล่างเสร็จนะฮะ ให้เราคุยกับ NPC ตัวนี้ ให้ขึ้นไปที่เรือ เหาะ โอเค เราจะไปที่เมือง ลาเชลนะฮะ ลาเชล โอเค เราดูว่า รอนะฮะ รอเรือเหาะไปส่งที่ลาเชลนะฮะ ผมลองเล่นของ Gravity ใช่ไหมที่ว่าเขาเปิด ไออะไรนะโคเบต้าใช่ไหม ผมก็ลองดูมันก็ เวลพอๆกันนะ เวลมันไม่ต่างกันแบบเราที่ผมแนะนำไปเนี่ย เราก็ไปฟาร์มได้แล้วก็ได้ขยะ ราคา แพงไง ได้ราคาสูงได้ทุยได้ขยะราคาสูง แต่ถ้าใคร มีที่ที่ดีกว่าก็แนะนำกันเข้ามาได้นะฮะอาจจะเป็นแบบ ที่ที่แบบว่าตีมอนง่ายกว่าไม่เปลืองปั๊มอะไรเงี้ยแต่ที่ผม แนะนำงี้เพราะว่า ผมเก็บของตัวนี้มาไงก็ตัวนี้แหละตัวที่ผมเล่นนะ พ่อค้าเนี่ยแหละ ก็คือ ที่ผมฟาร์มก็คือเนี่ยที่ผมแนะนำไปก็จะมีเฮด เสร็จจากเฮดก็ไปหมี ไปหมีเสร็จก็ไปออก ออกเสร็จก็มาสตาร์ทแลคติกโกเลมโกเลมเสร็จก็มามังกรมังกรเสร็จก็มาพวกเดวิลดูอิทพวกเวิร์ดพวกดักพีทอะไรเงี้ย แล้วเสร็จก็จะไป ไอตัวโบลิ่งที่เป็นแมกมานะฮะ ตัวนี้ก็ฟาร์มยัน99ได้เลยนะอันนี้จะเป็นของ IRO นะฮะจะเป็นแบบพวก ของที่ว่าของ Gravity ยังไม่มีใช่ไหมก็ยังเป็นพวก อาวุธ Crimson ใช่ไหมที่เขายังไม่มี น่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิด ของ Gravity ที่ยังไม่มีก็คืออาวุธ Crimson Crimson นี่จะแบบ drop จาก monster นะฮะ แต่ผมซื้อมาไง ผมมีอันนี้ Crimson Bible ถึงละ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 ถึงยังวะยังโอเคถ้าเรือเหาะกำลังจะไปที่ลาเชลนะฮะ มาต่อกันก็คือไบเบิลนี่ผมได้มาจากEvil Do It ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ Evil Do It นะฮะ คือมันจะแบบยังไงแบ่งนะไม่ได้แบ่งดิมันจะสุ่มใช่ไหมสุ่มว่าจะเราเปิดแล้วเราจะได้ธาตุอะไรอย่างผมมีธาตุ Holy ธาตุศักดิ์สิทธิ์ Shadow อะไรเงี้ย ใกล้ละใกล้ถึงลาเชลละ อันนี้ผมมีการ์ดแมกมาผมว่าจะมาขายนะ2 อันคือผมไปตีมาแหละก็ยัน99แหละ95ไป99เนี่ย ได้การ์ดมา2ใบนะฮะ ถึงลาเชลละ ถึงลาเชลแล้วนะผม อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ ตีเลยก็ โลวีนนะ ก็ใช้ได้นะ EP ก็ใช้ได้ก็น่าจะมาช่วงไอตอนที่ว่า ก็หลังจากตีมังกรเสร็จก็ได้นะ หลังจากตีมังกรเสร็จก็มาตัวนี้ก็ได้ แต่เพราะว่าผมจะไป ผมอธิบายถึงเวล95ใช่ไหม95ถึง99หรือมากกว่านั้นนะใช่ไหมเพราะว่าการ์ดคลาส3มามัน เราเวลได้มากกว่า99ไงแต่ว่าเราต้องไปเปลี่ยนเป็น high class ซะก่อนใช่ไหม เราก็มาที่ไหนวะเนี่ยประตูวับอยู่ไหนวะคือแมกมานี่เราฟาร์มกันยาวๆได้ยันเวลเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ ก็คือที่ผมฟาร์มก็ถึงเวล99แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น ไฮโนวิดอ่ะใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรไป อะไรวะ จุติอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วผมก็ค่อยไปเปลี่ยนเป็น high class เนี่ย ให้เรามาตรงนี้นะฮะตรงคาฟ้ามันเป็น คาฟ้าของละแวกนี้แหละแล้วก็มานี่คุยกับเขานะฮะแล้วก็ไปที่ เมืองเวิร์นเวนวีนอะไรสักอย่างนี่แหละ พอถึงเมืองนี้นะฮะ คือถ้าเราฟาร์มแมกมายาวๆใช่ไหมเผื่อเราตายไงเราก็มา save กับคาฟ้าตรงนี้ได้ ตรงนี้ แล้วก็วิธีไป map ของแมกมานะฮะไอแมกมาโปลิงแมกมาเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปก็คือขึ้นมาบนนะฮะ
ขึ้นไปข้างบน มองไม่ค่อยเห็นทางว่ะ
โอเคครับผมพอถึงบนแล้วฮะก็เข้า warp เลยฮะ ทำไมถ้า map เป็นงี้ไม่ต้องสงสัยนะฮะมันไม่ได้ bug ไม่ได้อะไรมันเป็นอย่างนี้เราต้องแบบค่อยๆเดินนะฮะ ค่อยๆเดินมา ค่อยๆเดินดิ หมูป่านะฮะเราขี่หมูป่าอยู่ อันนี้สายฟรีนะฮะ สายฟรีผมไม่ได้เติมนะมันแจก <laughs> แจก7 วันหมูป่า เอาละพอเราถึงนี่นะฮะ อาจจะงงหน่อยนะฮะให้เราเดินไปบนนะฮะ warp บนนะฮะ คือ แบบนี้จะวิ่งไม่ได้ จะวิ่งไม่ได้นะก็ลำบากหน่อยๆ ก็ค่อนข้างจะลำบากนะฮะ อันนี้ก็เป็น map ที่ว่า Assassin ต้องมาทำภารกิจด้วยว่าตอน ออก closed beta ผมเล่น Assassin ไง มันมาเปลี่ยน high class ตรงนี้ ตรงนี้บริเวณนี้ เมืองนี้แหละเมืองเวิร์เนี่ยแหละ เปลี่ยน high class ของ Assassin นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาแมกมาลิงแมกมาลิงแมกมาลิงแมกมาโปลิงโบลิงแมกมาเลยไปหาแมกมาโบลิง โบลิงแมกมานะก็คือมาบนใช่ไหม ก็ warp ปึ๊บ เราจะถึง map เนี่ยฮะ ตัวแมกมา แมกมาลิงแมกมาโปลิงอะไรสักอย่าง นี่นะ นี่ฮะ คือเราฟาร์มยัน99ได้เลยนะฮะ จาก96มา99นะฮะ95 96 95ก็มาได้ละ96ก็มาได้ อยู่ยัน99เลยนะฮะ ก็สำหรับการแนะนำ แหล่งฟาร์มของอาชีพพ่อค้านะฮะก็ พอแค่นี้ครับผมก็ เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ